กลับมาอีกครั้งนะกับ part 3วันนี้เราก็จะมา ที่บอกไปคลิปที่แล้วที่เราจะมา ปลูกข้าวนะฮะแล้วก็คลิปหน้าจะลงเหมืองกันนะครับลงเหมืองก็ต้องใช้ แบบว่านานหน่อยนะคะ ก็คือจะทำไงดีผมก็ไม่รู้นะฮะ ก็คือผมก็ เอาไงอะก็นั่นแหละ ก็เอาไงเอางั้นแหละนะฮะ ก็เอางี้ ผมก็จะเขียนว่า part 4.1 อะไรกันนะฮะ โอเค แล้วก็ต้องเก็บของใส่ก่อน ปุ๊บปุ๊บขั้นแรก สติ๊กมา2อัน 2อัน1อัน มาหมดเลย อะไรที่เป็นข้าวอะไรปลูกหมดแล้ว เคาะเมล็ดเคาะเมล็ดเคาะมานะปลูกฟักทองนะครับ นะจะคาบนี้ก็ได้จะคาบนี้ก็ได้นะครับ ก็เหมือนกันต่อไปก็ต้องใช้ดิน ดินหมด เราว่า ผมขอบินนะ บินไปเอาดินนะครับ อันนี้ผมเร่งด่วนนะฮะ ถ้าผมไม่เร่งด่วนจริงๆผมไม่ทำหรอกครับ ก็ขออภัย ขุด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 หาซีดไปด้วยกัน โอเคพอ แล้วก็ปีนกลับนะฮะ น้ำแถวนี้มีนะฮะ แล้วก็จะเอาเหล็กที่เราได้มาไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ โอเค ปิดหมดปิดแหละ แล้วเราก็จะเอาเหล็กที่ได้มา ทำนะ มาทำเป็นถัง กดนี่ โอ้ขุดขุดขุด ขุด ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะ วางไว้น้ำ ไว้วางน้ำนะ แตกเลย นะฮะ โอเค แล้วก็มาคราฟนะฮะ 1 2 3โอเค ในถังแล้วนะคะโอเคแล้วก็ขอไปตักน้ำนะฮะ ก็คือผมต้องลำบากหน่อยละขอบินนะ เพราะว่าบ้านมันแบบว่าเร่งด่วนจริงๆนะฮะแล้วอีกอย่างบ้านมันก็ อยู่ตรง นี้ด้วยนะอยู่ เราจะหาทางออกไม่เจอนะ ขี้เกียจทำเป็นทางนะ เฮ้ย เดี๋ยวทำน้ำอมตะก่อน เอ้ย โอเคนะฮะ1 2 3โอเค โอ้ยเหนื่อย1 2 3จะได้ไม่ต้องออกไปตักน้ำนะฮะ วิธีทำน้ำอมตะก็คือวางไว้ตรงนี้เอา วางไม่ได้เอาวางได้แล้ว นะเดี๋ยว ไปตักน้ำอีกถังหนึ่ง ปึ๊บ ลงไปปึ๊บ นะโซแล้วก็วางอีกด้านหนึ่งปึ๊บตักมามันก็จะเป็นเหมือนเดิมนี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำไมต้องทำให้น้ำนิ่ง เวลาเสียงน้ำไม่นิ่งมันจะรำคาญ เฮ้ย เย่ได้ละ โอเคปลูกเลย ยับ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  อีกด้านก็จะเป็นของ sugar cane ก็ต้องเป็นดินชิ้นนะ1 1 2เว้ย เราว่านอนก่อนดีกว่า นะฮะนอนก่อนนอนก่อน ฮะในซิงเกิลก็มีลุกออกจากเตียงก็คือ level B นะฮะถ้าใครปรับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ โอเค ก็คือ เมื่อกี้จะทำอะไรวะ อ๋อ1 2 3 4ไปขุดดินมาอีกหน่อยดีกว่า ดิน ไปทางนี้ดีกว่า โอเค ไปขุดดินนะ ให้ได้ประมาณ10-11 อัน นะฮะ ไปเลย โอเคเฮ้ย โอเค ไปเลย นะฮะ เหนื่อย ก็เป็นหวัดนะฮะ ขออภัยนะไอหลายครั้งแล้วเป็นหวัด เฮ้ย ขุดขุด ขุด เราไป22 อันไม่ใช่ปลูก22 อันคงไม่ไหวอะ โอเค ปึ้งปึ้งปึ้ง อ๋อ ไม่มีแสงอาทิตย์ ว้า เฮ้ยมีแสงอาทิตย์ได้ยังลูก โอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปทำกระจกนะ ใส่ เอาสติ้งมาเผา นะเผาได้เหมือนกันนะแต่เร็วมากนะฮะ แต่ได้แป๊บเดียว นะฮะใช้ถึง1 ครึ่งไม่ก็2 อันนะฮะ โอ้โห สว่างจ้าจี๊ดเลยแหละ สั่งจี๊ดจ้าสิวะ นะเวลาปลูกข้าวก็ต้องใช้แสงอาทิตย์แหละ ปึ๊บปู้ great โอเค ทำสายอีก แล้วก็ไปขุดรอ ขุด เอ๋ ทำไมเราต้องทำกระจกมันมีอะไรตัวอะไรตกลงมานะ โอเคเผาก็ได้ฟรีนะเผาของ ไม่รู้ทำไม โอเคนะครับ แล้วก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะนี่ครับก็คือวิธีปลูกก็รอให้มันโตนะฮะคลิปหน้าก็เราก็ไปขุดเหมืองหาแร่นะฮะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่วันหน้าบายบ๊ายบาย